ครับคลิปนี้ก็ มาชมบรรยากาศ ฝนตกช่วง ค่ำๆกันนะครับเนาะ สองมื้อแล้วนะครับที่ ฝนตกช่วงค่ำๆแบบนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ กลับบ้านก็ตากฝนกลับนะครับ มื้อนี้อีกนะครับมื้อนี้ก็คือสิบ่เหลือนะครับคือสิ ตากฝนกลับบ้านคือเก่านะครับเนาะแข่งฝนกลับบ้านคือเก่านะครับ แต่เริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วนะครับ ฟ้าก็ฮ้องฟ้าก็เริ่ม เริ่มตกแห้ง ตกแห้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงคนกำลังจะกลับบ้านกลับช่องพอดีนะครับเนาะ ฝนก็ได้เลือกมาตกช่วงค่ำๆช่วงคนที่กลับบ้านนะครับ ท่านไหนที่ กลับบ้านช่วงนี้นะครับ ขับรถขับลาก็ ขอให้กลับบ้าน ด้วยความปลอดภัยเด้อนะครับเนาะขับรถอย่างระมัดระวังในเด้อนะครับทุกท่านเนาะช่วงนี้ก็ ฝนตกถนนอาจจะลื่นได้นะครับ โอ้ยเสียงฟ้าฮ้องนะครับ ฟ้าก็มืดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มตกแห้งแล้วนะครับ น้ำก็เริ่มนองนะครับ น้ำเริ่มนองเริ่มขังแล้วนะครับ ฟังเสียงฟ้าฮ้องนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มนองหลายแล้วนะครับ เริ่มท่วมแล้วนะครับ ก็ตกแห้งนะครับ แห้งพอสมควรเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ ก็เอาไว้พ้อกันมื้อหน้านะครับ ขอบคุณนะครับเนาะที่เข้ามารับชมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับผม